โอ๊ยตายแล้วโทรศัพท์กู โอ้ยดีนะมันยังแบบเป็นอย่างเตื้อ เป็นไงอย่างนั้น
อ๋อมันยังมาแล้วตะกะเอามาเนี่ยเดี๋ยวนี้แล้วรอบเอามา
อ๋ออ๋ออ๋อ จะเอาไปเห็นอยู่มันมาจะเอาไป
กูจะเอาขว้างมันแล้วนะกะอย่างล้ำเหลือโทรศัพท์เนี่ยมาเนี่ยเอามา
สมละที่เฮาเป็นนางงามกิ้วสวย
จะไปง่ายอันไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นได้แล้วมันเหลือฮะ
เอามานี่ เอามา
เอาไปนะเป๊ก
โอ๊ย จะขว้างมันแล้วนะกะอย่างล้ำเหลือโทรศัพท์เนี่ย
มาเอาฟัง
พี่ถั่วยังกันนะ ยังจะได้ดียังจะได้ดี อ๋อ ในฐานะที่เฮาเป็นนางงามกิ้วสวยเฮาต้องแบบปล่อยให้เรื่องบดีเกิดขึ้นในหมู่บ้าน ป้าหลวงนั่นแม่หลวงไว้เจ้า
เพลงอะหยังอะ
เพลงเปิดใจให้อ้ายจิม
จิมนี่เป็นคำสร้อยหรือว่าจิมที่แปลว่ากิน
กำนะกะ
จิม
อืม อ้ายก็บ่ฮู้
ป้าหลวงแม่หลวง
โอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นดีละ นี่อย่างประเดี๋ยวนี้ นี่จะมาอวดตำแหน่งกะ
ขอบคุณสำหรับคำถามเจ้า ว้ายบัดใจจะอั้นเจ้า พอดีว่ามีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นแล้ว
ฮะเออ เออ อะ
ไอ้แป๊กกับแม่ดาวผิดหัวกันแฮขนาดเจ้าป้าหลวงกับแม่หลวงเจอไม่พอกันเหรอ
นี่นี่สั่งป้าหลวงกับแม่หลวงจะแยกกะ
อ๋อ บัดใจเจ้าเออป้าหลวงแม่หลวงเจิญไปพอกำละเจ้า
เออ ไปก็ไป ไปแม่มันอืม ใจเย็นเฮาอะใจเย็น
จะขว้างให้มันแล้วกันนะ
จะเอาแม่ไปยี่หยัง
เอามา
มันบ่าได้อย่าเอาแม่ไปยี่หยัง
ยังก่อนครับยังก่อน เกิดอะไรอย่างขึ้นอู้กันดีๆก้า
ก็ไอ้เป๊กเนี่ยก้าเอาโทรศัพท์แม่ไปขว้างในน้ำพุ่นน่ะ โทรศัพท์แม่กำลังซื้อได้ติดเดียวเนี่ย ดีนะพอรอบป้าหลวงมันบัดรู้อ่ะ
ก็จะขว้างให้แล้วนั่นนะ พ่อหลวงครับ ก็แม่ผมเนี่ย
เป๊ก สมัครเฟซกับไลน์ให้แม่กำล้อแม่ลืมรหัสอ่ะเนี่ยอย่างใดก็ไม่ได้สักเตือนเนี่ย
เห็นล่ะ ถ้าเป็กสมัครเฟซกับไลน์ให้แม่เนี่ยรอบนี้รอบซาวป่ายเนาะ
ก็สมัครให้แม่กำกาแม่ลืมรหัสอ่ะถ้าแม่ไม่ได้เล่นแม่ก็ง่อมแม่บอกหูจะยี่หยังอ่ะลูก แม่สัญญาเตือนนี้จะเป็นเตือนสุดท้ายแล้วอ่ะ
เออสมัครให้ก็ได้ เดี๋ยวขอกินข้าวกินน้ำก่อนจะหาลูกเต้นการมาไม่ได้กินอย่างสักอย่าง แม่แกงกันอย่างวันเนี้ย
ก็ไปได้เนี่ยไอ้อย่างสักอย่างเมากันเนี่ยสมัครเนี่ยมันก็ไปได้สักเตือนเนี่ย
โอ้ มันยังไม่ได้กินอย่างสักอย่างวันวันเล่นกับโทรศัพท์นะกะ เข้า กำหน้ากิน Facebook กับไลน์อย่างในการน่ะ
เออเออเอออันนี้จะฟังไปย่างฮื้อก็ได้ แล้วก็สมัครฮื้อกำเนาะ และถ้าสมัครบ่ได้นะก็บ่ต้องกินเนอะเข้าอ่ะ
เข้า หัน Facebook กับไลน์สำคัญกับลูกก่อนกันนี่
มึง มึงหอเหรอลูกมึงเออนี่ไปลักตู้บริจาควัดนี่
ว่าไปเลย
โอ้เหมือนลูกมึงขนาดนะเดี๋ยวกูแชร์ฮื้อมึงจะได้แชร์ต่อมันจะได้หนีตำรวจตัน
เออเข้าใจมึงเข้าใจแช่มึงกู ตายแล้วลูกกูเป็นอย่างอันน่ะ
กูแชร์ละมึงแชร์ต่อเลย
เออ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 
เข้าใจ
แล้วกูแชร์แล้วมันจะได้หนีกับมึง
อืม
เออเออเอออันเดี๋ยวกูจะแชร์ก่อน
สมัยนี้โซเชียลมาเร็วมึง
แชร์แล้วมึงแชร์แล้วแล้วยังไงแหม อุ้ยกูใจไปดี
โทรบอกมันเข้าใจโทรบอกมันกะมันจะได้หนีตัน
คุณเชอแตมครับกาแฟส่วนผมเนี่ยเป็นกาแฟขี้ชะมดครับ เป็นกาแฟขี้ชะมดหอมชะมัดครับหอมขนาด ซ้ำครัวซ้ำหอมนะครับกาแฟตัวนี้ เดี๋ยวขอตัวกันนะครับ ฮัลโหลแม่ว่าไดอู้การกับลูกค้าอยู่มีหยัง
เป๊ก มาเดียวเนี่ยป้าบัวมันไปหานข้าวพ่อข้าวยังกบหัวเมื่อตัวไป งัดตู้บริจาคว่าแต่กะ แล้วข่าวน่ะป้าบัวแชร์มาให้แม่แล้วแม่ก็แชร์ไป คือเพื่อนแม่ก็คนเลยในเฟซอ่ะ แล้วไปเดียวเนี่ย ตึงตำรวจตึงป้อหลวงตึงตู้เจ้ามาบ้านเฮาอ่ะลูก แม่เนี่ยใดดีเนี่ยแม่ขอโทษ
เข้า มาที่เปิ้ลเนอะ แม่แชร์อย่างแม่มาพ่ออ่ะ เช็คก่อนแชร์หูจักก็ ไปเคลียร์คนเดียวเลยอันนี้หมูหูมาหันนะ เยเด้อสัญญาการต่อ อย่างคนเท่าไปเลยไปเลยเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวไปได้บ้างครับกาแฟหอมก่อน
หอมขนาดเลยเจ้าเดี๋ยวขอจิมกับเนอะ
ได้ครับ ส่วนผมมารับประกันครับผมกาแฟซื้อจากสวนผมไปนะแถมเพิ่งไปซิปโลปุ้น ช่างหาอย่างน้ำเดือเนี่ย
โอ้เฮ้ยเป๊กไอ้ห่าน่ะวางสายไปแล้วฮะ
มึง กูมีข่าวใหม่จะมาบอก
เอาอย่างล่ะ
มึงหูกอ ไม่หลวงเมยอ่ะ มีจู้ ท้องกับผู้ชายเนี่ยหู ที่แต่งงานอ่ะ ลักเอาทรัพย์สินกับสมบัติผู้หลวงเนี่ยบุญ
มึงหูได้อย่างไร
กูหูนะกะ กูไปลักสืบมาเนาะมึงเนาะ อันเอาอี เดี๋ยวกูจะโพสต์แล้วมึงแชร์ อูนี่จบนี่เนอะไม่ได้บอกใครว่ากูบอกเนอะ
เออเอออันมึงแชร์มาแล้วกูแชร์ต่อไป
เออจะกูโพสต์
แล้วเขาบอกให้เนาะเขาแชร์เอา
ได้กะมึง
เออแล้วเขาจะเงียบของมึง
มึงแบบเงียบใครมึงรู้จักกูฮะโอ้ยโอ้ในโปนี่กูสวยเดี๋ยวอย่างมันมึง
มามามามึงโพสไปเลยแล้วกูจะแชร์
แล้วพอดีมึงแชร์เลยแชร์เลย มึงแชร์เลยแชร์เลย มึงแชร์เลยแชร์เลย
ก็เพราะมันเป็นจะอี้ไงครับมันเปิงหน้าดีขว้างกับโทรศัพท์อ่ะ
พ่อแม่ฮักแล้วก็เป็นห่วงตัวไปเจ๊กะ
โอ้อู้ดีตาฮักเลยเป็นห่วงเขาทอวันวันเล่นกับโทรศัพท์มันยังไม่ได้การนะสักอย่าง ขว้างผมรอบดีกันเนี่ยฮะ
ให้ซื้อใหม่กะเอาขว้างเลย
ยังยังยัง
ขว้างไปเลย
ไปไปไปอันนี้อันนี้
เจ็บหัวขนาดนั้นเลยกับมะเหมียว
แม่น
เรื่องมันเป็นจะได้ว่ามาเหรอ
พ่อหลวงครับผมขอ จัดการเรื่องนี้ผมกำเตอะผมมาไหวละผมอิด
โอ้แต่แต่ แม่ของมะเหมียวก็เหมือนกันเจ้าสวัสดีวันจันทร์นะคะว่า ติดไม่ใช่แค่นั้นนะเจ้าตอนแรงมาหมดแล้วก็ชอบโพดไปเลอะไปเลยบัดสนอย่างเลยอันไหนทั่วอันไหนพิษอ่ะเล่าขวัญคนนั้นคนนี้อ่ะเนี่ยจะได้ดีน่ะ
แต่นะแน่ จะแย่ใดกับคนเท่ามือนี่ดีฮะ เมยเองก็โดนแม่มะเหมียวว่าเหมือนกันนะ
อันเอาใจ เดี๋ยวป้าหลวงจัดการเอง ประกาศจากป้อหลวงนะครับผมวันนี้ป้อหลวงก็จะมามอบรางวัลชนะเลิศที่หนึ่งแห่งปีนะครับ ผู้ที่แชร์ข่าวสารมั่วซั่วลงโซเชียล ยอดเยี่ยมแห่งปีเนาะ รางวัลนี้ขอมอบให้กับ แม่ดาวครับผม
เฮ้
อ่ะมะเมียว มอบถ้วยรางวัลให้แม่ดาว
ยินดีด้วยนะเจ้าป้าดาว โอ้ใจค่ะ ใจแล้ว
อ่ะส่วนรางวัลต่อไปนะครับรางวัล ชนะเลิศที่หนึ่งแห่งปี ผู้ส่งสวัสดีตอนเช้าสายบ่ายเย็นสวัสดีมาจากอาการพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ แล้วก็นินทาเล่าขวัญเจ้าบ้านลงโซเชียลแห่งปีผมขอมอบให้ครับ ป้าบัวครับผม
เย้
ไปมอบถ้วยรางวัลให้ป้าบัวหน่อย
ยินดีด้วยนะครับป้าบัว นี่ครับ
ไปอ่านนะลูก ไม่อายเปิ้ล
แม่แม่จะไอ้หยัง ไปแค่ไลฟ์สดทุกคนตึงโลกเป็นในหัวแม่เป็นนักแชร์ข่าวมั่วยอดเยี่ยม
มะเมียว ลงกันลูกไลฟ์สดอย่างนะไม่อายเปิ้ลลูก
มีคนท้อแม่นักขนาดหนา
อึดบอกแกลูกไม่อายเปิ้ล
อ่าตึงสองถ่ายวิดีโอไว้เรียบร้อยแล้วเนาะส่งเข้าไลน์กลุ่มหมู่บ้านเลย อ่ะแล้วก็ไม้นี้เชื่อมครับ เสียงตามสายเลยยังมาเดี๋ยวป้าหลวงจะประกาศรางวัลนี้แหมรอบเนอะเอาเนอะ
โอ้ป้าหลวงใจเย็นค่ะ
ป้าหลวงไปยังอันนะ
ไปฟังค่ะป้าหลวง
โห
ใดน่ะ
แม่เขาสองคนจะอายหยัง แม่เขาเนี่ยเหมาะสมที่สุดแล้วมันมีใครเปิงเต้าแล้วเนี่ย แม่นก็
แม่น
ทุกคนปรบมือเฮ้
ใครเป็นคนที่ฮือข่าวสารมั่วซั่วแล้วก็พูดด่าคนอื่นทำให้คนอื่นเกิดความเสื่อมเสียครับผม
ป้าดาวกับ ป้าบัวสองคนนี้แหละครับ
อันขอเชิญไปฮือปากคำที่โฮงภาคกรรมนะครับ ไปครับ
ไปเลยเจ้าป้าดาว
ขัดขืนโทษนักนะครับ
แม่กามลูก
ไป
แม่ก็ไปนอนคอกสักคืนสองคืนม่วนๆแม่ไป
มาละไม่ว่า แม่เขาเท่าแล้ว
ไปครับ
เอาบ่เอา
ไปเลยไปเลยเชิญเลยครับ
นะครับโทษนักนะครับ
บ่เอาแล้วตอนนี้ไปบ่าเล่นแล้วโทรศัพท์แล้วเซิร์ฟบ่เป็นอย่างสักอย่างแล้วบ่เล่นแล้ว เป๊กช่วยแม่กามแม่บ่ไป
มีอ่ะช่วยแม่ตัว
เอาไปเลยเนี่ยโทรศัพท์อะมาเอาแล้ว
ผมต้องขอบคุณคุณตำรวจมากๆเลยนะครับที่ช่วยเป็นธุระให้ผมวันนี้
มาเป็นอย่างเลยครับพอดีผมมาตรวจงานแถวนี้พอดีคือผมมาเจอจูยับคนเฒ่าบุนี่เขา จะได้เป็นอุทาหรณ์สอนใจเตือนชาวบ้านว่าการแชร์ข่าวสารมั่วซั่วหรือการโพสต์ด่าคนอื่นมั่วซั่วเนี่ยมันมีผลเสียแค่ไหน
ยินดีครับ
แพงสู่กันเนี่ย นี่อีกับแม่ได้ยังไงเพ็ก
ผมไม่ได้จุ แม่หลับหรือยังแค่ไปนอนคอกแต่ก่อน
อาบแล้ว
ลาบแล้วก็ได้
ไปครับเดี๋ยวผมเลี้ยงลูกไป
ไปครับของมากผมพอดีเลย
อยากบอกให้รู้ ไม่กล้าจะทักทายแต่ก็กลัวจะสายอยากให้เธอฟัง เสียงหัวใจ